ไม่มีสำนักปฏิบัติสอนไม่ดีเลยไปโน่น เสียเงินขึ้นเครื่องบินไป ดูสิ ไปแล้วก็ไม่ได้อะไรคว้าน้ำเหลวมาทั้งนั้นแหละ
อ๋อได้
โลภโกรธหลงก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ได้มิตรกับมวลอยู่ข้างกันได้มิตรได้มวล
นั่นน่ะไปอย่างนั้นน่ะ ฉะนั้นเราต้องชำระใจของเรา บุญแปลว่าชำระ บุญเป็นของเย็น แต่ก่อนจะเย็นก็ต้องชำระก่อน หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบตอนนั้นเขาก็ ขว้างแก้วใส่เหมือนกัน ว่า คือเราเปรียบให้ฟัง เช่นว่าเสื้อผ้าเราสกปรกเนี่ย เราก็ไปหาน้ำยาซักผ้าใช่ไหม น้ำยาซักผ้านั่นน่ะ คือตัวบุญ ทีนี้เมื่อได้น้ำซักผ้ามาแล้วก็มาซักผ้า แล้วผ้ามันสะอาด
ครับ
แล้วก็ สิ่งสกปรกมันหลุดออกมาแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดมันก็หมดระยะของ น้ำยาซักผ้า เมื่อจิตใจของเราสะอาดปราศจากกิเลสตัณหาแล้ว ไอ้บุญก็หมดระยะของมัน บุญไม่ได้ช่วยให้ใครขึ้นสวรรค์ แต่ช่วยให้ชำระจิตใจให้สะอาดเท่านั้นก็หมดหน้าที่ของบุญแล้ว นี่ขอให้เข้าใจอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าบุญบุญบุญแล้วก็จะพาเราขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไม่มีหรอก ไม่มีเพราะว่าหลวงพ่อก็ขออภัยด้วย เพราะว่าหลวงพ่อขึ้นเครื่องบินออกนอกโลกมาแล้ว
เออไป
ก็เลยหูดับตับไหม้หมดแล้วเนี่ย หูจะแตกแล้วเพราะว่าจริงหลวงพ่อว่าอเมริกานี่นะมันจะอยู่พื้นแผ่นดินเนี่ยมันเสมอกันใช่ไหมล่ะ เครื่องบินก็คงจะไปอย่างนี้นะหลวงพ่อว่านะ
เออ อ๋อรับราบไป
ที่จริงไม่ใช่มันลงอย่างนี้ เพราะว่ามันลงขั้วโลกใต้โลกเหนือมันลงข้างล่าง หลวงพ่อว่าอเมริกามันอยู่ใต้เมืองไทยนี่เอง
เจาะ
มันลงอย่างนี้
เจาะเจาะไปก็ถึงแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันอากาศมันกดดันเรามันจงค่อยหูจะแตกแค่ไหนบางคนหูแตกเลือดออกเลย เวลาเครื่องมันตกหลุมทีไรทึ่ง เห็นไหม คราวนั้นหลวงพ่อก็เลย มองลงไปข้างล่างก็ไปเห็น ไอ หลังคาโลกเมฆหมอกมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นตึกเป็นอะไรเป็นอะไรหลายอย่างเราดูแล้วก็เหมือนตึกหลายชั้นก็มีเหมือนกับโอ้ยบ้านเรือนเก่าๆสมัยโบราณนู้นน่ะ หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงเนาะ ก็เลยถามหลวงปู่เหรียญขึ้นมา อันหลวงพ่อ เราก็มาออกนอกโลกมาแล้วอะ ดูที่นั่นมองลงไปเห็น ก้อนเมฆเป็นคลื่นเป็นคลื่น ท่านว่าเทวดามันลอยอยู่ <laughs> เทวดามันลอยอยู่ก้อนเมฆนะ แล้วก็พระอินทร์ก็ตัวเขียวๆก็อยู่ก้อนเมฆสูงขึ้นมาหน่อย พระพรหมก็ตัวขาวๆก็อยู่ก้อนเมฆสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ขึ้นมาจนสูงปานนี้แล้วยัง เราไม่เห็นเทวดา หลวงปู่เหรียญท่านก็ตัดเลยนะ ตัดเลยว่าเอ้ย เทวดาอะไรจะมาอยู่ตรงนี้โน่น ชี้ขึ้นไปข้างบนอีกโน้นว่างั้นมันก็หมดปัญหาจะถามแล้วเดี๋ยวมัน <laughs> เพราะว่านอกโลกมันมีตั้งแต่แสงสว่างเท่านั้นเองมันไม่มีกลางคืนกลางวัน มีแต่แสงสว่างนอกโลกนะ มันมีตั้งแต่ในโลกนี้เท่านั้นเอง ในโลกเนี่ย เพราะว่า พระอาทิตย์พระจันทร์มันก็อยู่ในโลกนี้มันกวมโลกอยู่ ฉะนั้นเรื่องอันพญานาคลามไปถึงพญานาคแล้วเนี่ย
อ่าได้
เนี่ย ท่านเนี่ยว่า ทำไมเขาจึง มาว่าพญานาควันออกพรรษาใช่ไหมล่ะ ที่จริงนะ ความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ก็ว่าบั้งไฟพญานาคขึ้นที่จริงมันเป็นแสงเท่านั้นเอง แสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแล้วมันก็ดับหายไปเลยใช่ไหม นั่นล่ะรู้สึกว่าประมาณสัก20 ปีผ่านมาแล้ว เขาไป นักสำรวจธรณี62 ประเทศ เขาประชุมกันแล้วนะ ที่แรกเขาประชุมกันอยู่ที่กัมพูชา ต่อมาก็ประชุมที่ประเทศลาว เนี่ย สำรวจลำแม่น้ำโขง ตั้งแต่โน่นพม่า มาจนสุดเขตเลยแหละ เขาขึ้นเครื่องบินอยู่โน่นน่ะยิงแสงเลเซอร์ลงมา แสงเลเซอร์นั้นมันจะทะลุเกล็ดเม็ดลงไปเลย ทีนี้ที่ใดมันมีแร่ธาตุมันก็จะแสดงขึ้นมา แสดงขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้มันกัดไปปะทะ มันก็แสดงขึ้นมา ท่านที่ไหนมันมี ไอ้ทองคำมันก็จะมีสีเหลือง สีขาวนี่เป็นเล็กใน ถ้าสีชมพูก็เป็นทับทิม มันจะมีที่ไหนมันมีเยอะมันก็จะขึ้นเยอะไง มันจะแสดงออกว่าฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ เนี่ยฉันเป็นตัวนั้นตัวนี้เนี่ยฉันเนี่ยมันมีแสงมันขึ้นมาพ่นน้ำปัญญา1 เมตรหรือ2 เมตรเนี่ยมันก็จะดับไปเลย นะทีนี้ ทำไมเขาต้องมาสำรวจวันนั้น เพราะว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยเขาจะแยกทางกันเดิน เมื่อก่อนหลังจากที่เขาเข้ามาใกล้กันแล้วนะแล้วมารัศมีของกันวันนั้นเขาจะออกละเมื่อออกพรรษานะเขาจะย้ายเขาจะเลื่อนออกจากกันละทำงานคนละชีกละ พื้นล่างเนี่ยตะเข็บล่างเนี่ยดิน เขาจะเลื่อนตะเข็บมันเลื่อนหน่อยหนึ่ง เนี่ยเขาก็ยิงลงไปยิงแสงลงไปแผ่นดินเนี่ยมันจะเลื่อนหน่อยหนึ่ง อันนั้น แต่เขาประชุมกันแล้วนะแล้วก็ แบ่งกันด้วยแบ่งกันเรียบร้อยแล้วในทรัพย์สมบัติ ไอ้ที่ลำน้ำโขงเนี่ยแบ่งกันแล้วนะ ประเทศเขมร2 ส่วนยวน2 ส่วนจีน2 ส่วนพม่า2 ส่วนไทย2 ส่วนลาว4 ส่วน
ไม่เราได้
เอาลาวมันพัฒนาเด้มันพัฒนามันได้ เพราะว่าสำนักงานใหญ่อยู่ประเทศลาว ให้4 ส่วน แล้วก็ยังเอาขึ้นมาไม่ได้ ยังเอาขึ้นมาไม่ได้ประชุมกันแล้วประชุมกันอีก นะก็เลยผสมโรงกับ พญานาค ก็เลยผสมโรงกับพญานาคก็เลยว่าบั้งไฟพญานาค หนองคายก็นะหลวงพ่อ เพิ่งได้ยินนี่นะบั้งไฟพญานาคนะ ก็อยู่นี่อยู่ติดน้ำโขงเนี่ยไม่เคยเห็นมีพญานาค
ก็ไม่กี่ปีมั้ง
อันนั้นก็เลยว่า ปันกันแหละนี่โครงการแรก ที่เขาจะเอาทรัพย์สมบัติในลำน้ำโขงนี่ขึ้นมา ใช้ปันกันเรียบร้อยเลยแบ่งกันแล้วคนละส่วนละส่วนแล้วนะ ไม่สามารถที่จะทำได้ เนี่ย เพราะต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เยอะไง และโครงการที่สอง 42 ประเทศประชุมกันอีก จะลอกแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำสากล เป็นแม่น้ำสากลทุกประเทศต้องเดินเรือได้ โลกแม่น้ำโขงเนี่ยนี่โครงการที่สอง ก็ประชุมกันที่นครเวียงจันทร์ ที่ว่าสำนักงานใหญ่ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ มีต่อต้าน มีการต่อต้านแบบไหนเพราะว่าบ้านเมืองเขาอยู่ติดน้ำโขงเนี่ย ต้องย้ายออกไป ย้ายออกจากริมน้ำโขงนี่ออกไป
ปัญหา
40 กิโลเมตร
มันเป็นปัญหา
ต้องไปหาบ้านเขาใหม่ต้องไปหาที่ดินให้เขาใหม่ ต้องย้ายออกจากน้ำริมน้ำโขงนี่ออกไป40 กิโลเมตร เพราะเขาจะต้องเอาดินเอาอย่างขึ้นมา ขึ้นจากน้ำโขงนี่ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาถมเนี่ย ท้องฟองฝั่งเนี่ย จะทำเป็นร่องน้ำลึก ทุกประเทศต้องเดินเรือได้เป็นแม่น้ำสากล ก็ ทำไม่ได้ ก็หยุดไปตรงนั้นก่อน บางทีหลวงพ่อตายข้างหน้าเขาอาจจะทำได้แต่ช่วงนี้ยังทำไม่ได้ เนี่ย
มันเดิม
ก็ยังเกะกะอยู่ อันหินยังเกะกะอยู่เราไม่น้ำโขงเต็มไปหมดนะนั่นนะ มีสองโครงการเนี่ย แต่ ประเทศเราไม่ได้ประกาศให้ประชาชนทราบ นี่ประเทศนอกคุณเขาประกาศ ประกาศเรื่องเหล่านี้ ประกาศเรื่องโครงการสองโครงการนี้นะ ก็เลยประกอบกับมาสวมรอยกับพญานาค ก็เลยเป็นเมืองพญานาค หนองคายนี่เป็นเมืองพญานาค เป็นเมืองพญานาคขึ้นมา เนี่ยแต่ละปีละปีนี้ก็โอ้ยปีนี้ก็อลังการใหญ่โตที่สุดแหละ นี่ว่า แล้วคุณเล็กไปดูมาแล้วเห็นกี่
ไม่ดูครับ ไม่เคยดูครับ
ปีนี้ไม่ค่อยขึ้นเยอะไง